มันรั่วมันรั่ว เดี๋ยวต้องจัดการใหม่แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับท่าน เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมแบบที่เห็นในในคลิปนะฮะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บมันรั่ว ปั๊มมันรั่วมันทำ มันทำไม่แน่นนะช่างช่างเขาทำไม่แน่น ทีนี้พอทำไม่แน่นแล้วน้ำมันก็ขึ้นไม่ได้ทีนี้ ขึ้นมาก็ขึ้นมาไม่เต็มไม่เต็มท่อ มันมีวิธีแก้ไขครับ วิธีแก้ไขน้ำไม่เต็มท่อ มีลมเข้า หมายถึงว่าตรงนี้ซึม อันนี้คือปั้มชักครับต้องบอกก่อนว่าเป็นปั้มชัก ระบบปั้มชักสมัยก่อนยี่สิบกว่าปีไม่ถึงสิบยี่สิบประมาณสิบห้าสิบหกปีก่อนตามบ้านนอกชนบทภาคอีสาน นิยมใช้กันเยอะ ว่าตัวนี้มันจะดี ดีตรงที่ น้ำที่จะเจาะเป็นบาดาลนะครับบาดาลน้ำตื้นสิบห้าถึงยี่สิบเมตรมันจะสามารถดูดขึ้นได้ ดูดขึ้นได้อย่างดีเลย แต่ไอตัวเนี้ย นี่ตัวเนี้ย มันดูดน้ำลึกไม่ได้ไง ดูดน้ำลึกไม่ได้ครับ ดูดได้แค่ประมาณสัก จากสระขึ้นมาลดผักเฉยๆตัวเนี้ยแต่ตัวนี้มันจะดูด ดูดน้ำสิบเจ็ดสิบแปดเมตรได้ ข้อดีของปั้มชักก็คือ น้ำบาดาลที่เราอยู่ในบ่อครับมันไม่เยอะมันก็สามารถดูดขึ้นได้เรื่อยๆแต่ถ้าเป็นพวกปั๊มเจ็ต ปั๊มเจ็ตมันต้องอยู่ระดับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรลงไปครับลงไป ถึงสี่สิบเมตรปั๊มเจ็ตหัวคุ ถ้ามันไม่แรงจริงมันไม่ขึ้นกับไอ้พวกนั้นถ้าน้ำไม่เยอะแต่ไอ้ตัวเนี้ย submerse พวก submerse นี่ก็ถ้าน้ำไม่เยอะก็ก็ไม่ขึ้นนะครับ submerse submerse ตั้งหกสิบเมตร แต่ตัวนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นสี่ ตัวละหมื่นเจ็ดสองหมื่นก็มีครับ submerse อ่ะ แต่ตัวนี้มันดีสำหรับใช้ในครัวเรือนครับ น้ำไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องน้ำบาดาลไม่ต้องลึกด้วย สิบสี่ถึงห้าเมตรเนี่ย ก็ดูดขึ้นแล้ว อันนี้คือข้อข้อดีของเขาครับมันไม่มีอะไรนะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดู มี แต่ถ้าจ้างช่างเขาก็อยู่ประมาณสี่ร้อย ผมจะถอด น็อต อะไรออกเรียบร้อยก่อนนี่จะให้ดูข้างในนะครับมันมันคลิปมันจะยาว จะสต็อปไปก่อนผมจะ ถอดน็อตออกก่อนนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราถอด ถอดน็อตถอดอะไรออกมาเรียบร้อยแล้ว ถอดน็อตถอดอะไรออกมาจากตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะทำการให้ดูข้างในนะครับ นี่ผมรู้เลยว่าน้ำมันทำไมไม่ไหลรู้แล้วรู้แล้ว สปริงหลุดครับ อือหือ นี่เหรอ ตัวที่ทำให้น้ำไม่ไหล ตัวที่ทำให้น้ำไม่ไหลครับ ข้อสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ มือใหม่หรือสำหรับคนที่ไม่เป็นช่างแต่อยากจะจะซ่อมของตัวเองนะครับเราถอดออกมายังไง เราต้องจำไว้นะครับเราถอดออกมายังไง ตอนเอาประกอบเข้าคือให้มันถูก มันไปแนวไหน มันไปแนวไหนนะครับมันจะมีร่องของมันอยู่ให้มันพอดีกับตัวเนี้ย อันนี้อยู่ในตำแหน่ง ที่เราจำได้ ออกมายังไงเข้าอย่างนั้น เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับจะบอก เคล็ดลับจะบอกนี่เมื่อกี้อันนี้มันหลุดเนี่ย หลุดออกมา มันทำให้น้ำมันไม่มันไม่ไหลมันกระจาย นี่กระจายครับ เดี๋ยวให้ ผู้ชมดูก่อน อันนี้คือผมไม่ใช่ช่างนะครับช่างเขาบอกมา ซ่อมยังไงน้ำก็ไม่ขึ้น ซ่อมยังไงน้ำก็ขึ้นเปลี่ยนอะไรก็น้ำก็ไม่ขึ้น เห็นไหมครับรูเล็กๆเนี่ย รูเล็กๆซ้ายขวา มันจะมีพวก ก้อนกรวดเล็กๆเข้าไปอุดตัน ช่างเขาไม่บอกนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับผมบอกเลย มันจะมีก้อนกรวดเล็กๆเข้าไปอุดตันพออุดตันปุ๊บ ก็ไม่รู้อ่ะคนที่ซ่อมก็ไม่รู้คือถ้าเขารู้ไม่จริงครับ ก็คือซ่อมประกอบเสร็จ ประกอบอะไรเสร็จก็คือประกอบคืน แล้วก็เปิดเปิดน้ำยังไงก็ไม่ขึ้นเปลี่ยนยังไงก็ไม่ขึ้น หารู้ไหมว่าตรงนี้มันตันเนี่ย ตัน ตันจะเกิดจากอะไร เกิดจากตะเกาะตะกอนไอ้กรวดเล็กๆที่มันดูดขึ้นมาจาก จากในบ่อบาดาลเราไอ้ดูลึกๆไอ้พวก หินตะกรวดใสๆที่มันผสมน้ำขึ้นมาแหละ เพราะว่าตัวนี้ไอ้ตัวสองรูเนี่ยเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย เขาเรียกว่ารูอากาศ ถ้าตรงนี้ไม่มี ถ้าตรงนี้ตันนะครับ อย่าหวังว่าน้ำจะขึ้น เพราะอากาศมันจะต้องหมุน หมุนสปริงตัวนี้ดีดดูดขึ้น ในตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะดูดลง ดูดขึ้นดูดลงดูดขึ้นดูดลง ส่งน้ำออกเนี่ยถ้าติดตัวนี้ตัน ไม่ไม่ขึ้นครับยังไงก็ไม่ขึ้นสำคัญถ้าถ้าใช้ไปนานๆมันจะไม่เหนียวแล้วมันจะแข็งตัวแล้วทีนี้ พอมันแข็งตัวปุ๊บ แล้วเราประกอบหมุนเครื่องหมุนไอ้น็อตอะไรกดทับลงไป มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะมันมันแข็งตัวเพราะนี้ เอาละครับท่านผู้ชมมาดูต่อครับดูดูต่อจาก หลังจากถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ สาเหตุก็คือสปริง เห็นว่านี่มันหัก สปริงหักครับ เราก็ต้องมาทำการเปลี่ยนใหม่ นี่ผมผมซื้อมาใหม่แล้วครับ ซื้อมาใหม่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่า ลูกยาง ลูกยางของท่อน้ำนะฮะ ท่อประกอบ มันจะมีอยู่ประมาณนี้ มีสปริงมีน็อตน็อตยึดตัวเนี้ย แล้วก็ มีตัวบังคับ แล้วก็มีตัวไอ้ ลูกยางสำหรับดูดน้ำ ประกอบ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ แบบภาพ สลับสลับกันตัวนี้ถูกต้องแล้ว แบบนี้เลย ตรงนี้ดูดูช้าๆนะครับตรงนี้ ประกอบปั๊บ นี่ก็อยู่อยู่ในแบบเนี้ยนี่ เรามาดูน้ำเครื่องมันทำงานครับจะดูดน้ำไปที่ปั๊บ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  ประกอบเข้าตัวนี้เลยนี่ครับ ประกอบเข้าตัวนี้เลยนี่ นี่แหละตัวนี้ ทำการประกอบเข้าไปเลยครับ สปริงสปริงนี่ต้องต้องให้พอดีนะครับ ถ้าแข็งมาก เวลาดีด น้ำมันก็จะขึ้นช้า แต่ถ้าถ้าอ่อนไปน้ำก็ไม่ขึ้นอีกแหละ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้มัน แข็งจนเกินไปเราต้องดีดดูด้วย อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เอาแค่พอตึงมือนะครับเอาแค่พอตึงมือ เนี่ย มันจะลักษณะทำงานจะแบบนี้ ดีดเข้าดีดออกดีดเข้าดีดออก ดูดขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บลงเลย ฟังเสียงดูเลยปั๊บ ตัวนี้ตัวดูดน้ำ ถ้ามีตัวไหนตัวหนึ่งสปริงขาด หรือว่าน็อตตัวนี้ขาดหรือตัวนี้หลุด น้ำมันก็ไม่ขึ้น ประกอบ ยาง แล้วก็ตัวประกบ สปริง สปริงแล้วก็ตัวยึด มือหมุนก็เข้าแล้วครับเอาแค่ให้พอ ตึงๆมือพอดู เอาคือเรา มือเราจับดูว่า ถ้ามันโอเคก็ จะไปหมุนแน่นนะครับหมุนแน่นไม่ได้ เราต้องดู ดูขอบนี้ก่อนให้เรียบร้อยก่อนว่ามันมีอะไร ติดไหม ถ้ามีเราก็ทำความสะอาดออก เพราะมันจะได้ลงสนิทนะครับพอลงสนิทมันก็จะไม่รั่ว พอไม่รั่วเวลาเราประกอบเสร็จ อากาศมันจะอัดอัดเต็มที่น้ำมันจะขึ้นเต็มที่เลย ถ้าถ้ารั่ว ที่ไหนสักนิดนึงเท่ารูเข็มเนี่ยน้ำก็ไม่ขึ้นครับถึงขึ้นก็จะมี มีอากาศออกมา ลักษณะคือน้ำไม่เต็มท่อร้อยครับเอา เอาพอตึงมือ โยกโยกดู โอเค ซ้ายขวาหน้าหลัง เรียบร้อย เขาเรียกว่าประเกณนะครับตัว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 ไม่ให้มันซึมให้ไม่ให้อากาศมันออกมา วางให้มันตรงตรง วางให้ตรงนะครับ ตัวนี้นี่ตอนเราออกมาก็จำไว้ ว่ามันออกมายังไง วางให้เสมอ วางให้เสมอนะครับ วางให้เสมอให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย มันจะมี บ่าวาล์วอะไรของมันอยู่ เราต้องให้มัน ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้อง มันจะลงไม่ได้ นะครับ ต้องดูให้ดี ขยับเขยื้อนหน่อยก็ไม่ได้นะครับต้องให้ให้มันพอดีเลย ให้พอดี ลองลงเบาๆนะครับลงเบาๆ เดี๋ยวมันจะขยับพอขยับมันจะมีปัญหา โอเคเรียบร้อย สลับสลับซ้ายขวานะครับสลับซ้ายขวา ถ้าเราใส่แหวนเราก็ใส่แหวนไป แล้วก็สลับไปเรื่อยๆซ้ายขวา สลับกันไปสลับกันมา มันได้ลงพร้อมกัน เพราะตัวนี้มันไม่ใช่เหล็กนะครับมันเป็นเรียกว่าเหล็กหล่อ เหล็กหล่อ เหล็กหล่อนี่มีสิทธิ์แตกได้ น้ำยังไม่ขึ้นครับแต่แรงอัดมี น้ำยังขึ้นแต่แรงอัดมีฟังเสียงลมดังพรึบพรึบพรึบ รอสักครู่หนึ่ง ลมขึ้นอยู่ ลองกรอกน้ำดู ลองกรอกน้ำดูครับ โอ้โหเรียบร้อย เป็นไงครับท่านผู้ชม หลังจากน้ำไม่ไหลมาสองวันแล้วครับ ขึ้นมาใสแจ๋วเลย ง่ายๆครับง่ายๆ ง่ายๆครับแต่เราต้องรู้จักเทคนิคมันแค่นั้นเอง ดูใกล้ๆนะครับดูใกล้เลยหลังจากน้ำไม่ไหลมาสองวันแล้วครับ น้ำไม่ต้องเยอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ YouTube บ้านนอกขอฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ